ผู้ชมเห็นอยู่นี้เป็นภาพของผู้แทนจากหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชนจากประเทศไทย พร้อมด้วยผู้แทนจากกระทรวงป้องกันประเทศ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ มีเจ้าหน้าที่จากแขวงบ่อแก้ว แขวงไซยบุรี แล้วก็สถานเอกอัครราชทูตลาวประจำประเทศไทย ร่วมเวทีเสวนาการดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหาหมอกควันข้ามแดนที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ การประชุมในครั้งนี้เป็นการประชุมที่มีความร่วมมือในการป้องกันและแก้ไขปัญหาภายใต้กรอบความร่วมมือข้อตกลง ว่าด้วยเรื่องมลพิษจากหมอกควันข้ามแดน ซึ่งประเทศไทย ลาวและเมียนมาได้ร่วมกันเห็นชอบบันทึกความตกลง สาม ฝ่าย เรื่องยุทธศาสตร์ฟ้าใส มีเป้าหมายในการแก้ปัญหาหมอกควันข้ามแดนให้ลดลงให้ได้ครับ ทางหัวหน้าโครงการพัฒนาความร่วมมือไทยลาวเมียนมา ขับเคลื่อนการจัดการและมลพิษหมอกควันข้ามแดนหรือว่า ที อี ไอ ระบุว่าโครงการนี้มีความท้าทายนะครับในเรื่องของนโยบายการพัฒนาเศรษฐกิจของแต่ละประเทศ มีการบังคับใช้กฎหมาย แล้วก็ความสามารถในการรับมือปัญหาที่แตกต่างกันไป การประชุมในครั้งนี้จึงถือได้ว่าเป็นการได้ทราบถึงกลไกความร่วมมือ เพื่อที่จะเป็นแนวทางในการจัดการปัญหานี้ร่วมกันครับ
ซึ่งจริงๆเรื่องของหมอกควันข้ามแดนสำหรับประเทศไทยมีหกกระทรวงหลักที่เกี่ยวข้องนะคะ ในส่วนของเอ่อเรื่องของการต่างประเทศด้วย ดังนั้นมันก็จะมีมากมีมิติ มีความท้าทาย แล้วก็มีการบูรณาการ ซึ่งท้าทายในเรื่องของระยะเวลากับขั้นตอน ขั้นตอนระเบียบของแต่ละประเทศที่เราเองก็ต้องเรียนรู้แล้วก็พึงปฏิบัติให้เกิดการจัดปรับ แล้วก็ให้เกิดความสอดคล้องกับภารกิจที่เราดำเนินการค่ะ
ผลการประชุมกลไกความร่วมมือชายแดนไทยลาวในการบูรณาการป้องกันและแก้ไขปัญหาหมอกควันข้ามแดน ทั้งสองฝ่ายก็มีการกำหนดแนวทาง สี่ ข้อนะครับ อย่างเช่นไทยยินดีที่จะสนับสนุนการฝึกอบรมด้านการควบคุมไฟป่าให้แก่เจ้าหน้าที่ฝ่ายลาว ยินดีให้การสนับสนุนการจัดตั้งห้องปฏิบัติการเพื่อบริหารจัดการไฟป่าและหมอกควันข้ามแดน พร้อมกับแลกเปลี่ยนข้อมูลประสบการณ์และองค์ความรู้ซึ่งกันและกัน แล้วก็รายงานตามลำดับชั้นในฝ่ายของตนเองนะครับ เพื่อที่จะพิจารณาให้กลไกคณะกรรมการประสานงานขับเคลื่อนการปฏิบัติการให้เกิดความเรียบร้อยและมีประสิทธิภาพในอนาคตครับ